สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ออฟอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่ออฟมีปล่อยรถให้กับน้องวศินนะคะตู้เอเชียอินเตอร์คูลค่ะ คันนี้เลยอยู่ด้านหลังเรา เดี๋ยวเรามาพบกับ ลูกค้าพี่ออฟนะคะ วันนี้น้องมารับเป็นคันที่2แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ วันนี้มารับรถกับพี่ออฟ
ค่ะ
การบริการเป็นไง
ประทับใจเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> ขอบคุณมาก
เหมือนคันแรกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวน้องวศินนะคะ เป็นไงบ้างคะคันที่2สวัสดีค่ะ จะเป็นเฮียแล้ว เป็นยังไงพี่ออฟบริการเป็นยังไงบ้างเอ่ย
บริการดีครับผม
โอเค ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวรอบอีกสักนิดนึง เดี๋ยวน้องจะมาเอาคันที่3ที่4กับพี่ออฟอีกนะคะ เดี๋ยวรอให้เป็นเจ๊เป็นเฮียไวๆนะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้คันนี้ไปขนเงินขนทองรวยๆนะคะ วันนี้เฮงๆปังๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันรอบหน้าพี่ออฟมีปล่อยคันไหนอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ทองแล้วค่ะ คันนี้นะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ น้องวศินมาออกกับพี่ออฟคันที่2แล้วค่ะ กำลังเดินทางไปหาเงินหาทองอีกแล้วนะคะ คันที่3ที่4กำลังจะตามมาแล้ว ยินดีด้วยจ้า โชคดีนะคะ